บาดเราครับ โอ้ยย่อหลอดน้ำกันครับพี่ดอก ย่อมองกับบ่มีปลาจักโต น้ำลงปลาบ่ถือคอส่วงนั้นเลย โอ้หาปลาขึ้นใส่กระแปะบ่บัดนี้ โอ้ย ก็สิเข้าอยู่บ่ให้ปลาเนี่ย แล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวนั้น เบิดแล้ว ยับออกก่อน โอ้ตตตตตต มองกันแล้วรอบกันแล้วเมื่อแต่ เบิ่งแต่ทีมงานไล่มอง ไล่มองก็บ่ถือว่าซะ แล้วจนเศร้าไหลครับ ปลามันบ่ขึ้นมาฮอดพี่ นะแลนใส่เหรอได้นี่เอ้าโอ้ หมดเลิกได้เสีย เป็นเนินทรายครับ เด็กว่า สู้เขาบ่ได้ ใส่ น้ำปับปับ ย่อแต่ละมือบ่มีปลาเขาเลย มันขวางบ่คือ บ่ได้ขาดเลย คือว่าแต่เนี่ยมันเริ่มเบิดรอบเนี่ย โอ้ย เริ่มเบิดยามมันแล้ว โอ้ว่าในโลกใบ นี้มีเจ้าเพียงเดียว ผู้บ่าวเจ้ายังตัดใจบ่ได้ ยังเอาหัวใจไปอยู่นำ แล้วมาแล้ว ปากเราครับโอ้ย โอ้ย คืออยู่นั่นนี่คือ น่าปลาบักบาน เออคือแน่เนาะพอ ให้ได้น้ำแน่เนาะ น่ะ ปัดสิได้มันบินมาขึ้นนกเจ้า จวกจวก ออกบานครับ นี่อยู่มันคือบ่ถือหมองเนาะ ตัวหน่อยผมบ่ โอ้โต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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น มีอิ่วขาดดีเลย โอ้โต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  ย่อสูงบ่ได้แล้วครับตอน ใส่โลกว่า มอง12ครับ ผมใส่มอง14 14ก็ถือนะรุ่นนี้มันหักท่านได้ถือมองแค่มันเป็นหยัง งงมันโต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 มันแห้งก็ถือมองนะครับถือรอบ มันได้พักผ่อนดิ มันบ่ได้ยักคอมันไว้ นานนาน คือแล้วคือแล้วครับ ไปลงไปหมองเก่าเฮ้ย อยู่หมองเก่า เออ เอา นี่คือบ่ลงข้างได้เนี่ย ข้างป้ายโลดตรง ข้างไปใหม่ครับ เฮาต้องยับ เหมือนตายถูกซ้ำซ้ำ เอาไว้คือตายถูกกิน เออ ใครอยู่ก็เห็นนำมือละเล็กละน้อยแม่นบ่ครับ ปลาเลยทำแม่ ลูกอะ โอ้โหหมอนี่ของใหญ่เลย ใหญ่ โอ้ รอดจนป้าบ่เข้าเลย แต่เป็นว่าเขาบ่ถือหมองมันว่า มันขาดอยู่เขาบ่ได้ขาดนะ โอ้ ว่า หาหกลัง พี่น้องหกลัง เจ็ดลัง ไข่ก็อยู่แล้วนะครับเขาใส่ร้ายเขาก็ยังบ่ได้ก็มี โอ้ยมันนี่ตาบ่ขาดเลยเฮ้ย เนี่ย ขาดอยู่บ่เฮ้ย แต่เก่ามันบ่เคยขาดกันเลย เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาหมักบ้านครับมื้อนี้ ตัวเดียวโคโลครับใส่แถวเกือบ2 โลอยู่ดอกบ่ฮอดดอกครับ อย่างหลายก็โล6โล7ไล่ไว้บ่เกิน2 โลนะฮะเดาเอา ขนาดนี้ก็น่าสิบ่ฮอด ถือแต้มเดียวโคโลครับช่วงนี้น้ำบกปลาอยาก อืดในจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่จวด บางคือบางช่วงน้ำอยู่สูงเนาะ เอาจังได๋เบาต่ำก็ฝากตอนกันแล้วกันครับมื้อนี้ พอบ่ได้ขาดมือขาดเว้นเนาะพี่น้องพอได้ลง ฝากตอนกัน โอ้โอ้ตัวเอา จังได๋คลิปนี้ก็ ขึ้นหอดคิดถึงกันคือเก่าครับ เขามารับชมกันได้ครับทางช่องทาง YouTube นาเวียงแกอินดี้ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ปลาม่วงยังมิดอยู่ครับ เนาะ ลาไปสำนีแล้วครับดูดีไม่แห้งลำลำรวยๆสุขุสุขคน จากใจทีมงานนาเวียงแกอินดี้ครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสบายดี